I remember me.
คุณนิวลองเปิด โปรเจกต์ใหม่ ให้พี่ออยดูหน่อยค่ะ
อันนี้ค่ะ
ใช่
อันนี้คือแปลนร้านนะคะ ที่เราคือเขาให้พื้นที่เรามา
อืม
มันจะประมาณ140ใช่ไหมคะพี่วาริที่เราไปวัดคือเพราะว่าบางจุด
ไหนถึงไหนกันแล้วเนี่ยเห็นอุ้ยเห็นมุงกันขนาดนี้เลยไหนดู
นี่
ใช่ใช่
ดิ
เรากำลังออกแบบสถานเสริมความงามพี่เจี๊ยบมาช่วยกันคิด
ตอนนี้เรา
ถึงไหนแล้วเนี่ย
2 วันแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
โปรเจกต์ต้องเขา
แล้ว
มัน
ต้องการสี่
ลูกค้า
ใช่ใช่
ห้อง
ตอนนี้ที่เราดูอะค่ะ
สี
คือเขาอยากได้สีฟ้ากับสีเขียวแล้วซึ่งเบื้องต้นน่ะนิวกับพี่วริศอะออกแบบไปให้เขาดูแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาติดอยู่นิดนึงเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบ
อันนี้มัน2-3 วันแล้วพวกเธอทำแล้วมันยังไม่ลงตัวแบบนี้มันพี่ว่ามันนานเกินนะมันแค่ออกแบบสถานที่แค่เนี้ย
ก็มันใกล้ส่งงานแล้วด้วยเนาะ
ใช่แล้วมัน
กดดัน
หลายวันแล้วนะแล้วมันติดแค่เรื่องสีอย่างเดียวมันไม่โอเคนะพี่ว่า
มันติดอะไรไม่รู้อะค่ะ
มันอีกแค่นิดเดียวจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้วมันคิดกันไม่ออก
โอ้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันเราพักเบรกสมองก่อนรอพี่ออยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้แหละจริงใจพี่เจี๊ยบชอบ เพื่อนๆจะต้องได้กลิ่นแน่ๆเลย ส่งกลิ่นไปหอมๆเลยนะคะ นี่
นิวกินอะไรคุ้นๆเปล่าวะ
อืม หอม
อืม เออใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลิ่นนี้รู้สึกสมองเริ่มแล่นแล้วนะคะพี่
โปร่งนะ
อ
กลิ่นคุ้นนะพี่เจี๊ยบ
ืม
แน่นอนแน่นอน เราดื่มก่อนเพื่อนดีกว่า รอรอรอ มาแล้วค่ะทุกๆคนเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วตัวช่วยของเรานะ
ว้า ว ว้าวของพี่เจี๊ยบแก้วใหญ่ค่ะ
อ่างั้น
รับนะ
อุ้ยกลิ่นหอมนี่เอง
ใช่เลย
จะบอกว่ามันหอมมาก
ขอด้วยขอด้วยคน
ใช่ ไม่ต้องแย่งกันนะคะได้กัน
นิว
นี่แค่
ทุกคน
ก่อนนิวคน
ได้กลิ่นรู้สึกว่า
เลย
แรกนิวคน
ฟิ
เอ้าไม่มา
ใช่
แรก
นอ่ะ
สามแก้วแล้วของออยอ่ะ
จะบอกว่าทนหอมไม่ไหว
ใช่เลยอ่ะ
อืม พี่ออยไม่เอามาตั้งนานแล้วไม่งั้นสมองแล่นไปตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห
ไหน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 ถอยตะกี้นี้ให้พี่ดูหน่อย
อะไรนี่ค่ะ
ลงล็อกแล้วมั้งพี่ว่า
โอ้ยอย่างนี้เธอ
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อคิดออกแล้ว
ใช่ใช่
โปรเจกต์ต่อไปเข้ามาพอดีเลยอ่ะเธอ โอ
โอ้
้
สุดยอด
ผ่านแน่เลยงานนี้ผ่านทันเที่ยงนี้เลย
ไม่สีสวยมาก
พันนะ
โอเคค่ะนิวรู้แล้วนิวเห็นจุดแล้ว
ดูอลังการ ดูหรูด้วยแล้วดูโอ่โถงสว่างไส
โอ้
ใช่ใช่
ว
ฟินอ่ะ
เหมาะกับที่จะเป็นสถานเสริมความงามระดับ high-end ใช่
ว้าว
อันนี้แหละ
โอเคค่ะ
ใช่ไหมตัวช่วย
จัดเลยจัดเลยพี่เจี๊ยบคุณนิวส่งงานเลย
ส่งผ่านแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวนิวได้
ส่งเลยคุณนิวส่งเลย
เดี๋ยวนิวคุยกับทาง คุณป๊อปก่อนว่าคุณป๊อปว่าไงนะคะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
โอเค
คุณป๊อปโอเคไหมอะตัวเอง
เดี๋ยวมีไลน์ไปก่อนคุณป๊อปไม่รับสาย น่าจะโอเคแล้วแหละอยู่ที่นิวดูพี่เจว่าไง
ไม่ใช่น่าจะ เรียกว่าโอเคเลยลง
โอเคแล้ว
เร็ว
ได้เลย
นะ
คลิกเลยอย่างนี้คลิกเลยใช่
เฮ้ยเพื่อนๆละมุนช่วยได้จริงๆอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โอ้ยโหเธอ้น่าจะชงมาตั้งนานแล้วดู
โอ ย
เดี๋ยวจัดให้อ
ดิ
สมองีด้านหนึ่งของพี่
ก
ส่งเลยค่ะกดส่งลูกค้าเลย
ตอนนี้พี่โอเคค่ะ ว้า
ว้าวมา
ว้า
ว
ชนอีกทีนึงโหละมุนละมุน
อีกครั้งหนึ่ง
สุดยอด
And I have a lot to learn. Obligation left me bruised. Then you came and loved me new. And now I know family.